สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
เบียร์บะ
ตอนนี้ก็เข้ามา
ฮะ
อยู่ในแมปแล้วนะครับ
เบียร์ลงใส่นะ
อันนี้ลงโพซิงกินะ
มานำกันละวะ
จังหวัด
ก็มีเพื่อนด้วย
มีโตปะ
มีตัวครับใกล้ๆเลย
มีตีหนึ่ง
มี
ผมหาไม่เจอ
มี
ที่แรกนึกว่าอยู่บนบ้านนะ คิดว่าอยู่ตรงเนี้ย
นะ
ว่าจะให้เพื่อนมาเติม
สาม
มีรอยเท้าขึ้นด้วย
มันไปใส่วะ
คนค่อนข้างเยอะนะ ขึ้นมาเล่นบนหลังคา เจอตัวนึงมันนอนอยู่ ถ้ามันไม่คานนี่ผมไม่รู้นะเนี่ย เจอตัวครับ
Marked a location.
ซ้ำก่อน เดี๋ยวไม่ได้ซ้ำ เพื่อนโดนครับ
Help!
โอ้โห มันซ้ำเลยอ่ะ มีตัวตรงนี้
มันอยู่ในนี่
Marked a location.
เพื่อนมามันวิ่งไป
Help!
ดาวหนึ่ง มีตัวขอมือนะ แต่ว่าผมไม่ได้ดูอะ ล็อกตัวซ้ายอยู่ ข้างหน้า
Marked a location.
มีอีกตัว เดี๋ยวรีโหลด เกือบตาย ได้อีกตัวครับ เหลืออีก2ตัว ช่วยไม่ทันนะ มันซ้ำเลย มีตัวมาอีก
โอ้ย
300เลยเหรอ ข้างหน้า แล้วเราก็เป็นลูกซองยิงไม่โดนเลย เฮ้ย โดนนะ
บัตตี้ โอ้ มาอีกแล้ว
ปั๊มยาก่อนเดี๋ยว มีตัวมาเติมเดี๋ยวใส่ กระสุนเพิ่มดีกว่า หัวเน้นๆ ยังมีอีกนะเยอะเลย ซ้ำก่อนไม่มีปืน ลูกกระสุนก็จะหมด ถ้ามีตัวมายิงนี่ไม่รอดนะ คนยังเยอะเลย
โอ้ยสิตายห่าขวบเลย
ต้องพันยาเล่นก่อนนะครับ
อยู่บ้านบ่บ้านชั้นสองบ่
ดูเหมือนจะมีตัวมาแล้ว
มีสูบบ่วะ
อยู่ใกล้ๆแต่มองไม่เห็นนะ เฮ้ยโดนยิง ดีนะพันยาก่อนไม่งั้นร่วงแล้ว จะอ้อมก่อน อยู่สักสาม มันไม่โผล่เลย ซ้ายมือ ปืนนี้ก็ยิงดีนะเนี่ย ส่วนมากไม่ค่อยได้เล่นนะ
โอ้ยเดือดจัด
มาอีกแล้ว ลูกซองเลยระยะนี้ โดน1 เม็ด ตามมา เฮ้ยเห็นปืนนะ ทำอะไร
โอ้
ได้มา9ตัวแล้ว ดูเหมือนยังน่าจะยังไม่หมด ข้างหน้า มันน่าจะเก็บของนะผมว่า นี่ไง ดาวหนึ่งโอ้ยติดกำแพง ตัวนี้สามารถเอี้ยวตัวยิงได้นะครับ ลงก่อนไปเอาตัวข้างหน้า มุมนี้ไม่น่าเล่นนะแต่ว่า ไม่เห็นตัว
เสียววะ
อยู่เหมือนชั้นสองหรือเปล่า น่าจะอยู่บนบ้านสามชั้น เฮ้ยหัวโผล่ เรียบร้อย
เบิร์ด
หมด
ก็มาดิครับไอ้น้องโอ้บัตเตอร์กับพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์ แม่งเยอะชิบหายเลยเฮ้ยลงที่เดียวแม่งได้21 คิวอ่ะสภาพ
เก็บของแป๊บ ของอย่างเยอะแต่ว่า ไม่กล้ายืนโล่งๆกลัว มีตัวเคาะมาเอ้ยวิ่งมา เริ่มโลกแล้ว เคลียร์ของก่อน เฮ้ย มีตัวยิงว่ะ ไม่เห็น
บ้าผู้ใดมายิงเฮามาบาด
เติมน้ำเติมยาก่อนนะ จะไม่รอด มาละเฮ้ยโดนพอดีเลย เฮ้ยมีตัวยิง ข้างหน้าครับ แบบนี้เสียดายอย่างเดียวมันชุบเพื่อนไม่ได้
มาอีกแล้ว
โคตรเซ็งเลยอะ แบบ หมดหรือเปล่า ลองปาเนตดูเผื่อมีตัว